ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี แฟนช่องมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศนำกันมื้อนี้ แอดมินพามาเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อ อยู่ที่ปฏิบัติธรรมของอาจารย์ต้อมเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งว่าเพิ่นสิสร้างอิหยังแหน่ ที่สำคัญครับผม เข้ามาแล้ว 4 งวดซ้อนครับผมเนาะ สถานที่แห่งนี้ครับผมเนาะ แล้วก็
ถวายผ้าป่านะครับเด้อ เพิ่นมีผ้าป่ามาถวายสร้างเจดีย์ที่สิบรรจุองค์พระสารีริกธาตุของ
นะครับ เบิ่งบรรยากาศด้วยกันครับ
เจ้านะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ต้อม
ครับผม
อาจารย์ต้อมแล้วกันเนาะ
มื้อนี้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
เมื่อวานวันที่ 12 วันแม่
ทุกช่อง
อาจารย์เฮ็ดอีหยังบ่คะเมื่อวาน
เมื่อวานต้อนรับผ้าป่า คณะผ้าป่าสายนาคา สายคุณแม่อำนวย คุณพ่อนิคม นะครับ คุณกัลยา กิ่งทองหลาง แม่สุจิตา พระราช เพิ่นได้เป็นคณะศรัทธาใหญ่ เจ้าภาพใหญ่ ได้มาซอยสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งต้น 100,000 บาท
ครับผม
บัดนี้ก็เพิ่นได้โชคได้ลาภนำละ เพิ่นก็ชวน มีจิตศรัทธา มีลูกมีหลาน ดึงลูกดึงหลานมาซอยกัน ตั้งต้นใหญ่มา
ค่ะ
มาสร้างเจดีย์เฮาน่ะ
ครับผม
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเฮาเนี่ย แล้วก็สายคณะญาติธรรมก็หลายส่วนกันมาพร้อมกันเมื่อวาน ก็เป็นการมอบโล่ มอบโล่เขาเอิ้นว่า รางวัลธรรมจักรนาคราชประจำปีพุทธศักราช 2564 เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะ วันที่ 12 มอบโล่เกียรติบัตรคนดีศรีเมืองพุทธ
ครับผม
พร้อมในวาระโอกาสเมื่อวาน บัดนี้ก็ร่วมยอด
ค่ะ
ได้ ผ้าป่าเมื่อวานก็เป็น 105,000
ครับผม
787 บาท
787
แม่น
ปาดโธ่
787 หางมันน่ะ
100,000 เท่าไหร่ก็ค่ะอาจารย์
105,787 บาท
105,000
แม่น
ปาดโทษบ่ธรรมดาเลยครับได้เงินแสนน่ะ
อืม
ได้เงินเป็นแสนเนี่ย
เจดีย์เนาะค่ะเนาะ
แม่นเพิ่นมาเฮ็ดสร้างเจดีย์แล้วก็สิเฮ็ดศาลานำ
ศาลาตรงไหนคะอาจารย์
ศาลากำลังสิยก
ใกล้ๆกัน
เออเทิบองค์พระจักรพรรดิไปกำลังพุ่น
เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชม
ยกเสาแล้วก็ขอเชิญชวนเด้อญาติธรรมผู้มีเป็นหัวใจมหาเศรษฐีบำรุงบวรพุทธศาสนา มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเป็นสถานปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฮาได้รับพระบรมสารีริกธาตุนี้จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช
โอ้
ตรงที่สิสร้างนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่น ตรงที่สร้าง
ก็เลยเฮ็ด
จั่งพาเอฟซีเพิ่นไปย่างเบิ่งก็ได้
โอ้ย
อันนี้สิเป็นใบตาตั้งเพิ่น
โอ้
ด้านหลังของอาจารย์ตอบเนาะค่ะเนาะ
เป็นตาตั้งของสังฆราช
ครับผม
ที่ว่าเพิ่นเอามาให้ เทิงๆ จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ หรือว่าคันเอิ้นทางบ้านเฮาก็เอิ้นว่ากระดูกเพิ่น
ครับผม
แล้วมาจากศรีลังกา แล้วมาทำพิธีมอบอยู่วัดบวร ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในการพิธีมอบนะ วันนี้ก็เลยได้ ไทบ้านก็เลยพากันเฮ็ดกันสร้าง เฮ็ดกันสร้างมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง เพราะว่าที่แรกเอาไปไว้ในหมู่บ้านนะ มันแคบ
มันแคบ
มันแคบ บ่มีหม่องจอดรถ บ่มีหม่อง มันบ่สะดวก เพิ่นก็เลยมา ก็เลยได้ที่ตรงนี้ล่ะ
เนื้อที่เท่าไหร่คะอาจารย์ ขอทราบ
มี 1 ไร่พอดี
อ๋อ ค่ะ
1 ไร่พอดีนะ เพิ่นถวายให้เด้
เพิ่นถวายให้
เออ มันมีตำนานอยู่ มันมีตำนานก่อนสิได้มาเนี่ย
ก่อนสิเป็นตรงนี้
แม่น เพิ่นถวายทั้งพุ่น 2 ไร่ แม่ป้า
ค่ะ
เออ เพิ่นถวาย แต่ว่าปู่ไปเข้าฝันว่า เพิ่นบ่เอา มันบ่แม่นถิ่นเพิ่น
โอ้ ตรง 2 ไร่นั่น
แม่น มันบ่แม่นถิ่นเพิ่น เพิ่นก็เลยไปเข้าฝันว่าให้มาเฮ็ดหม่องน่ะ ฝันว่าจั่งใดติ ฝันเป็นงูใหญ่ งูส่ำลำตาล เออ ไปเข้าฝันว่าบ่ให้เอาเด้อ หม่องหั้นมีหม่องสิให้เอาอยู่ มันมีที่อยู่สิเฮ็ดให้สร้างอยู่ ซั่น ก็เลยนำเพิ่นมา นำเพิ่นมา เดี๋ยวจะฟ้าวถ่าผมก่อน ผมสิเอาเบ็ดไปหาใส่เบ็ดนำ ว่าซั่น เออ คือจั่งมาฮอดหม่องนี้ล่ะ เออ
อันนี้คือในความฝันบ่
ในความฝัน โอ้ แม่น มาเห็นมาใส่เบ็ด อันย่างไปงูยักษ์มาแต่ไสเต็มเนี่ย
เต็มพื้นที่นี่
แม่น มีแต่งูเต็มเบิดเลย
ครับผม โอ้
เออย่างไปใส่ก็เหยียบสันหลังงูนะ นั่นล่ะ จนว่าสะดุ้งตื่น บัดนี้ยามมื้อเช้า ก็เลยบ้าที่นี่คุ้นๆนะ
อืม
เลยขี่รถออกมาเบิ่งมันเป็นหน้าของหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ออกมาเบิ่งก็เลยมาเห็นโอ้หม่องนี่ล่ะนี่ฝันนี่เห็นหม่องนี่ล่ะ
แม่นเลยแม่นบ่
แม่นเลย ก็เลยมาขอซื้อเพิ่น
ค่ะ
ขอซื้อเพิ่น20,000 วันนี้เพิ่นเลยว่า
อืม
เพิ่นบ่เอานำดอกเพิ่นสิถวายให้ซะเอาเงิน 20,000เลยไปเหมารถแมคโครมาขุดนะจกสระอยู่ในข้างนะมาโกยดิน
เอา อืม โอ
โถมหม่องนี่
้
นั่นนะนี่ตำนานก่อน
ก็เลยเป็นชั่วมือนี้
ก็เลยเป็นซุมื้อนี้
อืม
บ่อน้ำหม่องนี้ก็เป็นบ่อน้ำเก่า
ค่ะ ตรง
บ่อน้ำสร้างเก่าสร้างหิน ปู่ย่าตายายเพิ่นกินอยู่นี่วันนี้ก็เลยมาบูรณะเลยมาขวดลงอีกขวดลงอีก
น้ำขาดบ่ค่ะ
บ่อน้ำบ่มีลง
หน้าแล้งก็มีคือเก่า
มีคือเก่าสิเป็นหูน้ำ
อ
อีหยังตกลืงไปนี่แม้แต่เต่าองค์โตซ้ำจ้ะ
ม
ค่ะ
เพิ่นเอามาขังไว้เนาะเพิ่นจุ่มลงไปเนาะ บ่ขึ้นฮอดป่านนี้จักมันตายมันยัง
โอ
แต่ว่าเพิ่นว่าสมัยตะกี้คุอีหยังตกลงไปมันสิไปโผล่พูนทางโค้งนะ
้
โอ้
ทางโค้งน้องแดนทางโค้งพุ่นน่ะเห็นบ่สะพานห้วย
โอ้หวยใหญ่หวย ใหญ่
ทางพุ่นล่ะ
อื
นั่นน่ะสิอยู่ทางโค้งน่ะเป็นลักษณะนั้น
ม
นี่ตำนานมีหลาย
บ่มี หน้าแล้งก็บ่มีบกเนาะค่ะเนาะ
บ่บก
โอ้
แล้วก็สิมีบัวขึ้น บัวจากมาแต่ไสกัน
อันนี้คือบัวธรรมชาติบ่ค่ะ
บัวธรรมชาติอยู่ในอยู่อ่างนี่เด้อันนั้นเป็นอ่างรองซื่อนี่
เดี๋ยวจะพาไปชม
อันนี้สิเป็นสร้างแล้วปู่ท่านใจนี่ก็มีตำนานคือกัน
โอ
เป็น้พ่อผ้าขาวให้มาบอกเฮ็ดให้สร้างก่อนสิสร้างนาค บอกมาเฮ็ดมาสร้าง
คือสร้างองค์นี้ก่อนบ่ค่ะ
สร้างหลวงพ่อท่านใจก่อน้
โอ ค่ะ
เพิ่นบอกว่าให้สร้างบ่มีเงินเดี๋ยวสิหาผู้หาคนหาศรัทธามาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
อืม
ก็แม่นอีหลี แม่นอีหลีก็ได้มาอีหลีจังซี่นะได้แบบท่านตาท่านเห็นเลยจังซี่นะ สร้างสองมื้อแล้วอ่ะ
หลวงพ่อทันใจนี่
แม่นหลวงปู่ท่านใจ
อืม
มือแรกพิมพ์มือที่สองแกะแบบแล้วก็คัดแต่งแล้วเลย
อื
<laughs> ท่านด่วน
ทันใจ
ม
ท่านด่วน
โอ
ยังไง้
ดีมากเลย
เพิ่นก็มาขอสร้างพญานาคอีก
ค่ะ
สร้างพญานาคนี่ตอนสร้างนี่ถือเลข7งวดต่อกัน จนว่าเขาเจ้าได้มีเงินลงทุน เปิดธุรกิจ
พญานาคนาองค์ปู่ทันใจเนาะค่ะเนาะ
นี่ แม่นปู่มุจลินนี่
ปู่มุจลิน
ปั้นเองพร้อม จานนี่เป็นผู้ปั้นเอง ไปเอาบล็อกมารอ บล็อกมารอแล้วรอเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่เอา
อืม
คือเอาขึ้นเสียนยังได้ก็บ่ได้ จังซี่นะเพิ่นบ่เอาก็เลยว่ามา จุดธูปเบิ่งก่อนหน้ายำหมากให้เพิ่นจุดธูปเบิดเป็นถัง <laughs> ส่วนสิแล้วเสียว่าขึ้นมือเดียวแล้วเสียนน่ะ
อืม
อืมอืม
ปั้นหน้าเพิ่นน่ะมือเดียวให้แล้วแล้วก็จังปั้นลงมาค่อยปั้นลงมา
อืม
ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เฮ็ดผู้เดียว
โอ้สำหรับองค์ปู่มุจลิน
ครับผม
แม่นเฮ็ดผู้เดียวออกมาอยู่นี่ผู้เดียวแต่กี้ยังบ่มีจังซี่เป็นเพิงหญ้า
โอ้ <laughs> โอ้
เฮ็ดเป็นเพิงหญ้าอันน่ะ
อืม
มาปฏิบัติหนีพ่อหนีแม่ออกมา เบื่อทางใน ได้ออกมาอยู่ผู้เดียว
โอ
นั่น้ล่ะเพราะนี่เราพ่อแม่ก็นำออกมาให้เก่า นั่นล่ะมาซอยลูกเพราะว่าแขกคนหลาย มันก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สินะ บ่มีไผต้อนรับ
อืม
นะเรื่องโชคโลกโชคลาภอิหยังเขาเจ้า ผู้เพิ่นมาปฏิบัติธรรมเพิ่นมาสวดมนต์ปฏิบัติพาเพิ่นสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรม รอบเจดีย์น่ะ
รอบเจดีย์
แม่นเดินจงกรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่นี่ล่ะ แล้วก็บรรยายธรรมไปแน่สวดมนต์เสร็จแล้วก็บรรยายธรรมพอเป็นเครื่องสติ เอาหลักศีลห้าเฮานี่ล่ะเอาข้อ ที่เฮาใช้ปัจจุบันนี่ล่ะบรรยายสูงก็บ่ได้ ตามรัฐวาระคน นั่นล่ะ วันนี้ก็เขาเจ้าก็ฝันเห็นว่าผู้นั้นผู้นี้มาบอกฝันเห็นจังซั่นจังซี่ แล้วก็เอาธูปมาจุดธูปเป็นตัวเลขมันสิออกเป็นตัวเลขนะ
ค่ะ
อืม
บางเที่ย
ได้ข่าวว่าถูกแม่นแห้งเลยค่ะ
ธูปแม่น4งวดเลย
ป๊าดโธ่
จุดหรือบ่คะงวดนี่
งวดนี้ยังบ่จุดงวดนี้
อืม
4 งวดติดแล้ว
สี่งวดติดเลยนะ
4งวดติด
จุด
ฟัง
แล้ว
มือใดอาจารย์
ดีๆนะ
โอ้
ว่าวันที่15ว่าสิจุดพอสิจุดทุกมื้อวันที่15ก่อน
อ๋อก่อนหวยออกหนึ่งวัน
หวยออก แม่น
วันสลากออกหนึ่งมื้อ
อืม
นั่นน่ะสิเป็นลักษณะนั้น
อืม
เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นก็มาเฮ็ดมันออกตัวใดซั่นน่ะ มื้อ
เบิกทรัพย์ เหรอ
เบิกทรัพย์
มือนั้น775
อืม
75บ่
775แต่ว่าถูกมันตกลงแม่นกลับหัวแม่ค่ะ
หึ
ถูกมันหักลงกลับหัวแต่เลขถูกมันบ่ได้แตกแต่ว่าหัวมันสักลงนั่นแหละค่ะเพิ่นปักใส่เทียน กี่เทียนนะมันอ่อนก็หักหัวลง
นี่เสียง ขั้นสิ ข้อหวยเนาะ
ครับผม
เสี่ยงเลขผ้าป่าเบิ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ส่วนมันมักออก
โอ
ผ้าป่านี่ออก
้
พ่อเพิ่นเพิ่งถวายมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ
ตลอดเด้ มื้อวานนี่วันที่
อืม
โอ้วันที่ 12
12 สิงหา
อืมเลขงามเลยถ่าย
สิงหา
แม่น
787
787
ถ่าย
อืม
แม่น 7 8 7 7 7 7 8 8
เลขงาม
อืม
7 8 8ไปได้จังซี่นะขึ้นลงตัวนามันนี่ก็งามนี่15
อืม
15แล้วแต่ผู้สิ
พิจารณามั้งค่ะเนาะ
พิจารณาเอาแล้วเนาะ
งวดก่อน
อืม
โอ้อันนี้คืองวดก่อนโอ้
116งวดที่แล้ว
เฮาก็
งวดก่อนค่ะพี่น้อง FC
อาจารย์ก็บ่ได้ชำนาญทางเลขเด้อ
อ่า
เพิ่นก็แต่ตามโชคเอา
ถือหลายคนอยู่แม่นบ่ค่ะงวดที่แล้ว
ตามดวงเอาคืออยู่นี่
นี่คืองวดที่แล้ว
สิมักปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เพิ่นสิมาสวดมนต์เพื่อให้ ลดความทุกข์ในจิตในใจเฮา ความทุกข์มันออกไป สละเป็นผู้ฝึกสละขัดเกลากิเลสจิตใจเจ้าของออกจังซี่นะ มีปัญหาอันใดเฮาก็มาปรึกษากันจังซี่นะ นั่นล่ะ แล้วส่วนมากก็ รับงานพิธีบวงสรวงอ่านองค์การพราหมณ์โหรา จังซี่นะเฮ็ดงานเทพระหล่อพระงานวางศิลาฤกษ์ตัดลูกนิมิต ยกช่อฟ้ายก เศวตฉัตรจังซี่นะ ฉัตรเจดีย์ฉัตรโบสถ์
ครับผม
แล้วแต่งาน เฮ็ดได้เบิด ยกเสา <laughs> เป็นศาสตร์พราหมณ์นี่คือเฮ็ดเบิดคือเรียน
ลูกสาวเป็นภาพ
อื
มาเบิดนะ
ม
เรียนจากครูบาอาจารย์ก็ได้เพิ่นก็ ตั้งวัฒนธรรมเพิ่นก็อบรมเกี่ยวกับเรื่องพราหมณ์จารีตประเพณี วัฒนธรรมถิ่นอีสานนะเพิ่นก็ให้ใบเกียรติบัตรมานะให้เฮ็ด ให้มี คือมีใบ การันตีเฮาแน่จังซี่นะการ
อืม
รักษาพิธีให้มันถูกต้องตามจารีตประเพณี บวงสรวงลักษณะใด เฮ็ดจั่งใดบ่แม่นว่าเฮ็ดคือกันเบิดเด้ บวงสรวงเรื่องภูมิต่างหากเรื่อง บวงสรวง ในการ ยกช่อฟ้านี่ก็ต่างหากองค์การมันก็สิคนละองค์การ สิเป็นลักษณะ เฮ็ดบ่คือกันบ่แม่นว่าเฮ็ดอันเดียวใช้องค์การเดียวบ่แม่นบ่ถูกซี้นะ คือคำใช้คือกันเครื่องพลีกิริยาเครื่องบวงสรวงกับเครื่องสังเวยนี่ก็คนละอย่างเวลาถวายน่ะก็คนละอย่างคนละอันเพราะฉะนั้นแล้วเห็นส่วนมากเนี่ยสิมักเว้ารวมๆเว้าผิดเว้าถูกไปเรื่อย นะเพราะเฮาทางนี้เฮาเฮ็ดถูกเฮ็ดถูกแต่จารีตนะเฮาได้เรียนศึกษามา จากครูบาอาจารย์ผู้เป็นนักปราชญ์นะเขาเรียกว่าบัณฑิตพราหมณ์นะมีการเข้าคอร์สมีการอบรม นั่นนะเป็นลักษณะนั้น อันนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มาบอกแต่อันตัวยอดผ้าป่านั่นล่ะ
ครับผมอืม
บ่ได้มีความฝันความหยัง
อืม
อันนั้นก็แล้วแต่โชคเด้อแล้วแต่โชคแต่ดวง
ครับ
แล้วแต่
พิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะอาจารย์
พิจารณาเอา
อืม
แล้วก็
งามเบิดละทั้งตัวนาตัวไทย
อืม
ผู้ใดมักชอบผู้ใดจังค่อยลงทุน
อืม
ไปบ่มักก็ผ่าน
ค่ะ
ครับผม
ส่ำนั้นเนาะ เอากับพา FC เพิ่นไปเบิ่งสถาน
เดี๋ยวจะพา FC ไปขออนุญาตชมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่งเดินทางมาครั้งแรก
ไปเบิ่งส ถานปฏิบัติธรรมเบิ่งกำลังเฮ็ดกำลังสร้างใน2 ปี
โอ้
เฮ็ดแท้ๆนี่เริ่มลงทุนนี่ได้2 ปีแต่ว่าเริ่มมาอยู่แต่ปี60พุ่นล่ะ
โอ้
มาอยู่ผู้เดียว
อืม
หลายปี60
2560นะ
อืม
ครับผม
นั่นล่ะ บัดนี้มาอยู่ผู้เดียวมาอยู่ผู้เดียวมาอยู่ผู้เดียวอยู่กระต๊อบห่างๆเอาไผ่หญ้าเป็นลงทุนซื้อไผ่หญ้าเพิ่น700มาเฮ็ดขึ้นเสา4ต้นเอาเตียงมาแล้วก็เอาผ้ามาแอบอยู่ อยู่2 ปี จนว่าเห็นธรรม จนว่าเห็นทุกข์ เห็นความทุกข์ความยากพุ้นล่ะ บัดนี้ญาติธรรมเพิ่นก็มาสองคนสามคนมาสวดมนต์ก็มาฝึกเพิ่น เพิ่นก็ไปเว้าต่อปาก ว่าหม่องนี้เพิ่นฝึกปฏิบัติธรรม เพิ่นสอนในหลักศีลหลักธรรมจั่งซี้ เพิ่นก็ไปดึงกันชวนกันมา มาวันพระวันศีลก็มาสวดมนต์ มาปฏิบัติฟังธรรมบรรยายธรรม มีอันใดก็สนทนาธรรมกันจั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นแบบเป็นกลุ่มแล้วก็ตั้งเป็นชมรมขึ้นมาซี้นะ เป็นชมรมพุทธธรรมทำความดีแทนคุณแผ่นดิน ซุมื้อนี้ก็เฮ็ด ชมรมนี่มีหยังแหน่ หนึ่ง มีการทำเฮ็ดน้ำ เฮ็ดข้าวสารอาหารแห้งไปถวายตามวัดในเขตพื้นที่ที่ว่าเพิ่นขาดแคลน ที่ว่ามีเจ้า มีพระหลายรูป มีเณรหลายรูปที่เพิ่นจำพรรษา เพราะว่าเพิ่นออกแผ่บิณฑบาตบ่ได้ ค่ะ คือใน 3 เดือนนี้ก็เลยตั้งโครงการนี้ เพื่อจะรวบรวมศรัทธา ซื้อข้าว ซื้ออาหารแห้ง ปลากระป๋อง มาม่า ไปถวายเพิ่น ซื้อน้ำไปเป็นรถพุ้นละ เดือนหนึ่งลงวัดนี่ เดือนหนึ่งลงวัดนี่ซี้นะ
ก็คืออยู่ในละแวกใกล้ๆ แล้วนะคะเนาะ
แม่นนะ ละแวกใกล้ๆ
บ่ได้เดินทาง
วันที่ 15 ค่ะ วันที่ 15 นี่สิไปดงหนองตาล วันที่ 15 นี่เพิ่นสิเอาพระพุทธรูปปางนาคปก แกะเป็นหินเด้ เป็นหินเอามาถวาย บัดทีนี้ทางสถานธรรมก็จะเป็นเจ้าภาพเสาเจดีย์ เสาเจดีย์จั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิสร้างเจดีย์ เจดีย์พี่ เพิ่นเอิ้นเจดีย์พี่ เจดีย์ใหญ่ นี่เจดีย์น้อง จากท่านพระอาจารย์พิษณุ เพิ่นมาสร้าง เพิ่นมาซอยสร้าง เพิ่นเป็นประมุขประธาน นั่นรูปเพิ่นอยู่เทิง เป็นประธานประมุขในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ซี้นะ ก็เลยสิไปซอยสร้างลาว เพิ่นมาซอยเฮา เฮาก็ไปซอยเพิ่น มีหน่อยไปหน่อย มีหลายไปหลายจั่งซี้นะ ซอยกันซี้นะครับ นั่นล่ะ นี่ก็คือมื้อวันที่ 15 เพิ่นสิมีการเอาพระมาถวาย จั่งไปเบิ่งหมายเลขรถแก่มาหรือจั่งใดก็บ่รู้
วัดป่าดงหนองตาล
วัดป่าดงหนองตาล วันที่ 15
วันที่ 15 ใกล้ๆ นี่
ใกล้ๆ นี่ล่ะ
อยู่ทางหลัง
งาม วัดน่ะงาม พื้นที่เป็นแหล่งอริยะเก่า เป็นแหล่งโบราณ เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำนี่สิเป็นสีฟ้า แบบสีฟ้าครามงาม เป็นเขียวมรกต เพิ่นสิสร้างพญานาคปางขอม ปู่เกศแก้วอ้อมสระหั้นนะ แล้วทางหลังเพิ่นสิเฮ็ดเป็นเจดีย์ใหญ่ นี่นะ เพราะฉะนั้นว่าจั่งพาเอฟซีเพิ่นไปติดตามเบิ่งก็ได้ เพื่อเพิ่นได้
15
มีศรัทธาได้ร่วมบุญร่วมสร้างกุศล อานิสงส์ใหญ่คือสร้างเจดีย์นี่ใหญ่ที่สุดคือสร้างเจดีย์ เพิ่นว่านะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนศรัทธาเอฟซีแต่ละช่อง สายบุญแต่ละศรัทธาก็ร่วมผู้ละนิดผู้ละหน่อย ผู้ละ 10 ผู้ละ 20 ผู้ละ 100 200 มันก็ได้ก้อนใหญ่ก็ร่วมสร้างซอยเพิ่นก็เป็นอานิสงส์ใหญ่คือกันนั่นล่ะ เอาจั่งซั้นล่ะ เอาพาเอฟซีเพิ่นไปเบิ่งสถานที่เด้อบัดนี้
ครับผม
ค่ะ
ตามนั้นครับผมเนาะ เดี๋ยวมารอวันที่ 15 อาจารย์เพิ่นสิจุดธูป เข้ามา 4 งวดซ้อนนี่เด้อพี่น้อง
จุดธูปงวดที่แล้ว 116
รอติดตามไปนำกัน
ไปได้แนวทาง
แต่สำหรับมื้อนี้เอายอดผ้าป่าไปซะก่อนเนาะครับเนาะ ยอดผ้าป่า
ค่ะ มหาเฮง แคปภาพค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ของอาจารย์ต้อมนะคะเด้อ
นี่สามตัวหน้า สามตัวหลังเลยพี่น้อง
ตัวหน้าก็สวยสวย
เอา
พิจารณา
พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
เสี่ยงลอตเตอรี่ เสี่ยงมันออกข้างหน้าก็มี ออกข้างหลังก็มี มันสิมักออกแน่นี่ล่ะ
ครับผม เนาะ ตามนั้นครับผม สำหรับ
สวัสดีค่ะ